ไข่ไก่นะครับอาหารที่อยู่คู่ครัวคนไทยมานาน แต่ใครจะรู้ล่ะว่าจริงๆแล้วการเลือกไข่ไก่ให้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะเนี่ยมันมีศิลปะมากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะครับเดี๋ยวบูมจะขอแบ่งประเภทของไข่ไก่ตามลักษณะของไก่ที่เลี้ยงแล้วกันนะครับ ประเภทแรกเราเรียกว่าฟาร์มไข่แบบ conventional นึกภาพนะครับมันจะเป็นการเอาไก่เนี่ยมายัดลงในกรงนะครับแล้วก็ไก่แต่ละตัวก็จะอยู่ในกรงของตัวเอง มีการ feed ให้อาหาร ให้ฮอร์โมน ให้ยาปฏิชีวนะเข้าไปกับไข่ ไข่แบบนี้เนี่ยก็จะมีฟองที่ใหญ่นะครับ ผลผลิตเนี่ยดีมากเลย ไอ้ตัวเนี้ยก็คือไข่แบบ conventional เป็นประเภทที่ หนึ่ง ประเภทที่สองครับผม เป็นประเภทแบบ cage free cage ก็คือกรงครับ ฟรีก็อิสระ ก็ไม่มีกรงขังเขานะครับ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ปิด อาจจะอยู่ในบ้านใหญ่ ๆ ให้จินตนาการเหมือนไก่หลาย ๆ ตัว แออัดกันอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ๆ นะครับ ส่วนไก่ประเภทสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าไข่แบบ pasture raised pasture raised ก็คือการเลี้ยงไก่ที่ปล่อยให้วิ่งอิสระตามท้องทุ่งเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหาอาหารกินเอง อาจจะมีการให้อาหารแก่ไก่บ้างอาเป็นครั้งเป็นคราวไปแบบนี้ เขาพบว่าไข่ที่ออกมาจาก pasture raised เนี่ยให้สารอาหารที่สูงสุดเลย วิตามินก็จะสูงกว่าไข่ที่เลี้ยงแบบ conventional นะครับ แล้วก็ไขมันอิ่มตัวหรือว่าคอเลสเตอรอลด้วยก็จะน้อยกว่าไข่ที่ออกมาจากการเลี้ยงแบบ conventional เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ ไข่มื้อต่อไปของคุณเนี่ยผมก็แนะนำให้เลือกเป็นไข่ประเภท pasture raised นะครับ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป เดี๋ยววันนี้บูมก็จะพาพวกเราไปซื้อกันด้วยนะครับตามไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ Max Value เนาะจากที่เห็นนะครับ เราก็จะมีแผงไข่อยู่เยอะแยะมากมายเลย อ่าอย่างตัวนี้อ่ะเรามาดูที่กล่องกันตัวนี้นะครับ เห็นไหมเขาเลี้ยงไก่อย่างอิสระ การเลี้ยงไก่แบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าฟองมันอาจจะเล็กไปบ้างนะครับ แต่ว่าคุณค่าทางสารอาหารที่สูงกว่านะครับ ไขมันอิ่มตัวต่ำกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมในการเลือกไข่ไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนตัวบูมเดี๋ยวขอไปกินไข่ต้มจาก Pasture Raised ก่อน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ